สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่โครงการบ้านโซนโรจนะนะครับระบอบไผ่ครับ ใกล้วัดใหม่ประชุมชนนะครับ ผมติดถนนสาย 304 ใกล้แยกระบอบไผ่นะครับ ไม่ไกลมากนะครับ บ้านที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นบ้านไซส์2ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่ 50 ตารางวานะครับ ความพิเศษนะครับผมก็คือเป็นบ้านพร้อมเข้าอยู่นะครับ มีเหล็กดัด ให้ทั้งหลังเลยนะครับ โรงจอดรถนะครับ ก็ปูกระเบื้องพื้นให้แล้วนะครับ สามารถจอดได้ 2 คันนะครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับ กระเบื้องก็ลายสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้าน เยอะนะครับ เป็นกลุ่มหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็ทำเลดีครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจากโรจนะก็ดีนะครับ หรือว่าลูกค้าจาก 304 นะครับ ก็ดีครับ เพราะว่าที่ตั้งของโครงการนะครับ จะอยู่ ใกล้ๆกับแยกไฟแดงระบบไผ่นะครับ ซึ่งจะอยู่เลยและจะซอยมาทางโรจนะนิดเดียวครับผม ก็สะดวกทั้ง2นิคมเลยนะครับ ตัวบ้านนะครับก็ทำเรียบร้อยนะครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประหยัดในส่วนของค่าต่อเติมบ้านได้อีกเยอะเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีเฉลียงนะครับ นั่งพักผ่อนนะครับ ก็มีโคมไฟประดับให้นะครับผม บรรยากาศโดยรวมนะครับ มีเหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาดูข้างในบ้านนะครับ เข้ามานะครับก็จะเป็นห้องโถงนะครับ กว้างมากนะครับ นี่ครับเหล็กดัดพร้อมมุ้งลวดนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เซฟค่าใช้จ่ายนะครับ ได้อีก 30,000 กว่าบาทนะครับผม 30,000 ถึง 35,000 บาทนะครับ เหล็กดัด ด้านหลังก็มีนะครับ ตัวบ้านนะครับจะมี2ห้องนอนนะครับ ห้องนอนแรกนะครับ จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็ดีไซน์สวยงามนะครับ ก็จะมีการแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ มุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ ก็ติดตั้งให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับผม อ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์นะครับผมฝักบัวนะครับ ตัวอย่างในห้องนอน1นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน2ครับ ห้องนอน2ก็ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาสู่ โซนห้องครัวนะครับ ห้องครัวเราจะมีประตูกระจกบานสไลด์นะครับ กั้นนะครับ ระหว่างห้องครัวกับห้องโถงให้นะครับ ตรงนี้เราก็มีเหล็กดัดให้เช่นเคยนะครับ แล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ มุ้งลวดนะครับ ตัวนี้นะครับ เคาน์เตอร์ครัวก็สวยงามนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ มี ที่วางเตาแก๊สให้นะครับ แล้วก็มีจุดวางถังแก๊สให้พร้อมเลยนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ประตูหลังบ้านนะครับ ก็จะมีเหล็กดัดให้นะครับ เหล็กดัดพร้อมมุ้งลวดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ก็ดีไซน์ได้สวยงามครับ แล้วก็มีผนังกั้นนะครับโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่วาง เครื่องใช้นะครับแฟบสบู่ยาสระผมอะไรเงี้ยครับ ก็วางได้เยอะนะครับ ห้องน้ำสวยมากๆครับ น่าใช้มากๆครับ แล้วก็ ใส่คิ้วทองนะครับ เพิ่มความหรูหราให้นะครับ ตัดกันได้สวยงามมากครับ นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ พื้นที่หลังบ้านนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ ที่จะต่อเติมเพิ่มได้นะครับ อย่างเช่นทำหลังคาข้างหลังไว้ตากผ้าวางเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะวางได้นะครับ มีก๊อกน้ำมีปลั๊กไฟให้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ลองนัดเข้ามาชมได้นะครับ ถูกใจและค่อยว่ากันนะครับ ลองเข้ามาชมได้นะครับรับรองว่าบ้านไซส์นี้นะครับ แล้วก็ขายราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ แล้วก็เป็นบ้านที่ต่อเติมพร้อมเข้าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ หรือว่าห้องครัวนะครับ ผมโรงจอดรถนะครับ ทุกอย่างมีให้พร้อมเลยนะครับ ก็ หายากมากครับที่จะให้ของแถมเยอะขนาดนี้นะครับ ครับผมสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่เราทิ้งไว้ในโพสต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ